สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ ส้มฉุนจะมานิยายเรื่อง เพลิงภูหมอก เป็นงานเขียนของรสิตาเพียงพิณ ในนิยายชุด เสน่หานางรำ นิยายชุดนี้นะคะ มีทั้งหมดสามเรื่อง คือ เพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม เพลิงภูหมอก สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆ ของรสิตาเพียงพิณ ได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณ และ Twitter รสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่อง เพลิงภูหมอก ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โอกาสในวิกฤต ไม่ อย่า คุณมิน ก็ไม่ทำ อย่ามาทำเล่นตัวนา ที่ตอนนอนด้วยกัน ผมจับทำอะไรก็ยอม นี่มันก็ไม่ต่างกันสักนิด ผมรู้ดีว่าผมฝึกคุณมาจนกร้านแล้ว แต่ตรงไหนก็ติดตรงนั้น ง่ายไม่ต่างจากผู้หญิงข้างนอกเลย ก็แค่หัดเริ่มช่วยกันบ้าง เหมือนสาวๆทั่วไป ที่ผมไปใช้บริการเท่านั้นเอง รีบๆทำเถอะนา คุณเก่งเมื่อไหร่ ผมสัญญาว่าจะใช้งานแค่คุณกับพี่สาว เพราะเธอเด็ดจริงๆ เขาพร่ำถ้อยคำแรงให้อีกฝ่ายเจ็บ พยายามกดเธอให้ไม่กล้าหือ พูดท้าทายเรื่องหย่าขึ้นมาอีก ซึ่งก็เห็นชัดว่าเธอต่างจากพี่สาว ลัลนาไร้ยางอาย ในขณะที่กัญญานันท์รังเกียจการดูถูกดูแคลนจากเขา แถมคำพูดของเขายังไปกระตุ้นให้อีกฝ่ายฮึดสู้ หมอนใกล้ตัวถูกมือบางคว้ามากระแทกใส่กลางร่างเขาอย่างแรง เล่นเอาจุกเลยทีเดียว แถมเธอยังผลักเขาสงายท้องอีกด้วย ก้อย อยากว่าอยากด่าอะไรก็เชิญ แต่เลิกพูดถึงครอบครัวกับพี่สาวฉันได้แล้ว เธอไม่เถียงโง่ๆหรอก อย่ามาด่าครอบครัวฉัน อย่ามาด่าครอบครัวฉัน เพราะที่เขาพูดมานั้นไม่ผิดสักนิด บ้านเธอกำลังเดือดร้อน แม่ของเธอถึงได้บังคับเธอให้แต่งงานกับเขา และก็ใช่ว่าเธอจะไม่รู้จักพี่สาวของตัวเอง แต่เธอก็ไม่อยากได้ยิน ร่างบอบบาง กล้าวพรวดตั้งใจจะเดินหนีเขาไป แต่ก็ต้องชะงัก หันกลับมาต่อว่าเขาซ้ำ อ๋อ คุณดูถูกฉันว่าเป็นเหมือนผู้หญิงข้างถนน ฉันไม่แคร์หรอก ที่ฉันเป็นแบบนั้นก็เพราะคุณ ลูกศิษย์ต่ำแค่ไหน มันก็ยิ่งบ่งบอกว่าคนสอนต่ำยิ่งกว่า ตาคู่คม วาบขึ้นทันตา ร่างสูงใหญ่ ลืมความเจ็บปวดไปทันที เพราะคำโต้ตอบกลับที่เล่นเขาเอาหน้าร้อนสู้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะด่าเขาเจ็บแสบขนาดนี้ ทั้งๆที่ไม่ต้องแปล ก็ยังเดาได้ว่า ถ้าเธอเปรียบเสมือนโสเภณี เเขาก็ไม่ต่างจากแมงดา ปากกล้านักนะ เปรมินพุ่งพรวดไปยังร่างบางของคนที่กำลังเดินเร็วๆ ตั้งใจจะออกจากห้อง ขายาวก้าวไม่กี่ครั้ง ก็รวบตัวคนตัวเล็กจนลอย หญิงสาวไม่ทันคิดว่าอีกฝ่ายจะลุกขึ้นได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ จึงหนีไม่ทัน ทั้งยังโดนพามาโยนลงบนเตียงอย่างแรง โอ๊ย เจ็บก็ต้องโทษปากตัวเองแล้วกัน แล้วก็จำเอาไว้ว่าถ้ากล้าด่าผมอีก คุณจะเป็นเหมือนคืนนี้ ร่างสูงใหญ่โถมลงบนร่างอ่อนแอนเต็มแรง ตะปบมืออย่างหยาบโลน พร้อมกับดึงถึงทุกอย่าง ไม่สนใจเนื้อผ้าที่บาดลงบนผิวเนื้ออ่อนใส ความโกรธจนเกินระงับ ทำให้เปรมินมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งน้ำตาของคนที่กัดฟันไม่เปล่งเสียงร้องไห้ให้เขาได้ยิน ขณะโดนกระทำอย่างป่าเถื่อน ทั้งๆที่น้ำตาไหลเป็นทางยาว จากที่เหมือนว่าจะมีไข้ เช้าวันต่อมา กัญญานันก็ต้องนอนจับไข้ของจริง ร่างบาง บอบช้ำทุกส่วนบนเรือนกาย ช้ำชนิดที่มองเห็นรอยชัดเจน แต่เพราะนอนซม เธอจึงไม่ต้องแบกสังขารออกไปสู้หน้าใครๆ แถมช่วงเช้า เปรมินก็ยังเอาเปรียบซ้ำ โดยไม่คิดสักนิดว่าเธอป่วย ดวงตากลมโตที่บวมช้ำเปิดขึ้น เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ หญิงสาวนอนห่มผ้าอยู่บนเตียง ร่างบางไม่มีอะไรเลย นอกจากผ้าผืนหนา แต่คนที่เดินเข้ามาก็ยังพอให้เธอวางใจได้ นายมินให้ข้าเจ้า เอาข้าวต้มกับยามาให้เจ้า สั่งให้ข้าเจ้า เช็ดตัวให้นายหญิงด้วยเจ้า เพนบอกขณะก้มหน้าวางถาดในมือลง ดูก็รู้ว่าอีกฝ่ายพยายามทำตัวไม่สอดรู้สอดเห็น กัญญานันเมินจากร่างสาวใช้ เหลือบมองนาฬิกาบนผนัง สิบโมงเช้าแล้ว เปรมินน่าจะออกไปจากห้องได้สักชั่วโมงกว่าๆ เขารับโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แล้วรีบร้อนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทันที ก็คงเรื่องงานอีกตามเคย แต่ถึงจะเป็นเรื่องอื่น เธอก็ไม่สนใจหรอก กัญญานันไม่อยากมองหน้าคนที่เอาแต่กดเธอให้ลงต่ำคนนั้นด้วยซ้ำ เช็ดตัวหรือทานข้าวก่อนเจ้า เช็ดตัวจ้า กัญญานันพึมพำเสียงเบา อย่างไร้เรี่ยวแรง ไม่คิดอาย หากเพนจะเห็นร่องรอยบนเนื้อตัวของเธอ ในเมื่อเธอเป็นผู้ถูกกระทำ รอยช้ำพวกนี้ล่ะ จะประจานคนใจร้ายอย่างเปรมิน ให้คนอื่นได้รับรู้ ร่างบอบบาง นอนนิ่งให้เพนเช็ดตัวให้ อีกฝ่ายมีสีหน้าไม่ดีนัก แต่ก็ไม่พูดอะไร หากเธอก็รู้ว่าเพนพยายามเบามืออย่างที่สุด ก่อนจะไปหาเสื้อผ้าเนื้อหนามาให้เธอสวมใส่ จากนั้นกัญญานันก็ทานอาหารกับยา แม้จะไม่หิวและทานได้น้อย แต่ก็ต้องทาน หญิงสาวรู้ดีว่าตัวเองต้องเรียกกำลังแรงกายให้กลับคืนมาเพื่อเอาไว้ต่อสู้ต่อไป ฝากดูเจ้ามอมแมมด้วยนะจ๊ะเพน เจ้า เพนกำลังจะยกถาดอาหารออกไป แต่แล้วจู่ๆก็หันกลับมา เออ นายมินสั่งเพนให้เรียนนายหญิงด้วยว่าช่วงบ่ายนายมินจะลงไปส่งเพื่อนๆที่เชียงใหม่เจ้า เธอพยักหน้ารับ คิดว่าตัวเองไม่ไปส่งคงไม่เป็นไร เธอไม่ได้สำคัญอะไรนักหนาอยู่แล้ว ไม่มีเธอ เปรมินก็หาทางแก้ต่างกับเพื่อนๆของเขาได้อยู่ดี แต่ก่อนที่เพนจะเปิดประตูออกไป เธอก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วคุณผู้หญิงสองคนละจ๊ะเพน ยังอยู่เจ้า อ๋อ รับรู้เพียงเท่านั้นแล้วก็ปล่อยให้เพนไปจัดการงานต่อ กัญญานันท์หลับตาลง นึกถึงสิ่งที่โต้เถียงกับชายหนุ่มเมื่อคืน หญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนกองไฟก็ไม่ปาน ยิ่งอยู่ ยิ่งร้อน เธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว กัญญานันท์รู้ว่าลลนาจะไม่ยอมให้เป็นแบบนี้ พี่สาวเธอไม่ยอมเดินตามหลัง หรือกินน้ำใต้ศอกเธออย่างแน่นอน เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเกินกว่าที่จะต่อสู้กับใครๆ พี่สาวกับแม่ของเธอจะไม่หยุด คนที่อยู่ตรงกลางรู้สึกเหมือนถูกบีบจากกำแพงสองด้าน เธอควรจะทำอย่างไรดี ตั้งแต่เล็กจนโต กัญญานันท์เรียนรู้มาหลายครั้งหลายคราว่าการขัดใจลลนาก็เหมือนการอกตัญญูต่อมารดานั่นเอง เสียงเรียกเข้ามือถือทำให้หญิงสาวออกจากภวังค์ความคิด กัญญานันท์ค่อยๆลุกขึ้น คลานไปยังปลายเตียง เพื่อหยิบมันจากเก้าอี้สตูล แล้วกดรับ ว่าไงจ๊ะสอง ก้อย ก้อยจะมาเย็นนี้ หรือพรุ่งนี้เช้า คำถามของเพื่อนทำให้เธอนึกออกว่าพวกเธอมีสอนในช่วงสายของวันพรุ่งนี้ สามสาวตัดสินใจสอนด้วยกัน เพราะอยากดูแลเด็กให้ทั่วถึง โดยหนึ่งวันจะสอนสามรอบ หลังจากนิ่งคิด กัญญานันท์ก็ตอบกลับไป เย็นนี้ละจ้ะ หรืออาจจะซัก ช่วงบ่ายแก่ๆนะ โอเค สองกับปรางจะรอนะ เดี๋ยวให้ปรางทำของชอบไว้ให้ จ้า ขอบใจมากนะ ในความมืดมน อย่างน้อยกัญญานันท์ก็ยังอุ่นใจที่มีเพื่อนทั้งสองคนของเธออยู่เคียงข้าง หญิงสาวคิดหลังจากวางสาย พร้อมกับบอกตัวเองว่า เปรมินไม่ให้เธอไปไหน แต่เขาไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่ให้เธอไปสอนรำ การอยู่ให้ไกลจากชายหนุ่มกับปัญหาเรื่องชู้สาวที่กำลังเกาะกินหัวใจ คงช่วยให้เธอสบายใจขึ้นมาได้บ้างระยะหนึ่ง แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังหาทางออกไม่ได้ก็ตาม ไอ้หนุ่มกลับมาแล้วเจ้า เพนเข้ามาบอกกัญญานันท์ในเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นของวัน เพราะหญิงสาวสั่งเอาไว้ ร่างบอบบางที่นั่งเอนหลังพิงหัวเตียงขยับลุกขึ้น เดินช้าๆไปยังกระเป๋าใบย่อมที่จัดเอาไว้ ทำให้สาวใช้มองตามด้วยสีหน้าชงน แต่เมื่อเห็นนายสาวจะหิ้วมันจึงเป็นฝ่ายเข้าไปจัดการแทน นายหญิงจะไปสอนฟ้อน ทำไมต้องจัดกระเป๋าด้วยล่ะเจ้า ก็สอนพรุ่งนี้นี่จ๊ะ ฉันจะไปนอนค้าง แล้วต้องจัดเสื้อผ้าอยู่แล้ว เจ้า เพนรับคำแม้จะขมวดคิ้วหากก็ไม่กล้าซักไซ้ให้มากความคิดไปว่าคงเพราะนายหญิงกลัวลงจากภูไม่ทันทั้งสองเดินตรงไปหน้าเรือนใหญ่ที่สมชายจอดรถรออยู่เสียงเห่าแหลมๆพร้อมกับร่างป้อมๆของหม่อมแมมที่วิ่งเล่นอยู่กับสองสาวน้อยตรงสวนหย่อมก็วิ่งตามกัญญานันมามันงับขากางเกงหญิงสาวพยายามดึงราวกับจะชวนเธอไปเล่นด้วยร่างบางจึงย่อลงลูบหัวมันเบาๆฉันต้องไปทำงานอยู่บ้านนะหม่อมแมมมันเห่าสวนเธอคลอเคลียไม่ยอมห่างสองสาวน้อยวิ่งเข้ามาเรียกก็ไม่ยอมไปเมื่อกัญญานันลุกขึ้นจะเดินจากไปมันก็วิ่งตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหน้าเรือนใหญ่หญิงสาวยังไม่ขึ้นรถปล่อยให้เพนเอากระเป๋าของเธอไปวางด้านในส่วนตนเองหันมาอุ้มเจ้าสุนัขแสนซนหอมหัวของมันเบาๆพร้อมกับบอกอย่าดื้อสิไปเล่นกับพี่สองคนนะเดี๋ยวฉันกลับมาพูดแล้วก็เงียบไปส่วนมอมแมมร้องงี้งี้จ้องหน้าเธอตาละห้อยกัญญานันรู้สึกใจหายอย่างประหลาดลึกในใจแล้วเธอไม่อยากกลับมาที่นี่อีกแล้วอยากอยู่ที่โรงเรียนตลอดไปเพราะคงมีแต่งานสอนที่นั่นที่เธอพอจะเอามาอ้างกับสามีได้คิดมาคิดไปเมื่อไม่แน่ใจในตัวเองว่าจะกลับมาที่นี่อีกหรือเปล่ากัญญานันก็เลยอยากเอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยเพื่อนตัวน้อยของเธอคงเหงาหากเธอทิ้งมันไว้ที่นี่งั้นแกไปกับฉันแล้วกันนะสัญญามาสิว่าจะไม่ซนจะอยู่นิ่งๆเพราะที่โรงเรียนไม่มีที่ให้วิ่งเล่นเหมือนบนภูนะเธอเคาะจมูกมันพร้อมสั่งขณะที่มอมแมมเองก็เห่าราวกับรับคำทำเอาหญิงสาวยิ้มบางแล้วหันไปบอกกับสาวใช้ทั้งสามคนฉันเอามันไปด้วยก็แล้วกันสงสารมันนาเธอหันไปมองเรือนใหญ่ที่มีสองสาวอยู่แต่กลับเงียบกริบแล้วก็คิดว่าคงไม่ต้องบอกพี่สาวเพราะลัลนาไม่เคยสนใจเรื่องของเธออยู่แล้วแต่ก็ไม่ลืมย้ำกับเพนถ้าพี่นางพี่สาวของฉันถามก็บอกว่าฉันไปโรงเรียนนะจ๊ะเพนเจ้างั้นไปละนะเออลาละจ้ะเพนกับอีกสองสาวมองเธออย่างงุนงงกับคำพูดแปลกๆก่อนกัญญานันจะหันไปก้าวขึ้นรถสมชายเดินมาปิดประตูให้ก่อนจะเดินไปประจำที่คนขับขณะรถแล่นออกจากบ้านบนภูกัญญานันกลับรู้สึกหวาดหวั่นในใจอย่างประหลาดหากก็เพียงแค่สูดลมหายใจเข้าปอดพร้อมลูบหัวเล็กๆของสุนัขตัวป้อมที่ซุกหัวอยู่กับตนเองเบาๆเสียงฟ้าร้องครืนจากด้านหนึ่งของมุมฟากฟ้าที่มืดครึ้มทำให้กัญญานันรู้สึกหนักใจ เกรงว่าฝนจะตกก่อนที่จะลงภู หรือไม่ก็ระหว่างทางไปเชียงใหม่ ไม่อยากให้คนขับรถต้องมาลำบากกับถนนหนทางที่อันตราย หญิงสาวเอ่ยถามคนที่มุ่งมั่นกับการขับรถอย่างระมัดระวังเบาๆ เหมือนฝนใกล้จะตก เราจะลงภูเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ทันก่อนฝนตกไหมจ๊ะ ไม่แน่ใจครับ คนตอบตอบเธอโดยที่ไม่ได้หันกลับมา เพราะกำลังมุ่งมั่นกับเส้นทางคดเคี้ยวของไร่ภูศรีจันทร์ ทั้งคู่ยังลงไปไม่ถึงส่วนที่เป็นไร่ด้วยซ้ำ เพราะเพิ่งออกมาจากบ้านบนภูเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ท้องฟ้ามัวหม่นด้วยความรวดเร็ว กัญญานันท์กระชับอ้อมกอดของตนที่มีเจ้าสุนัขตัวกลมซุกอยู่แน่นขึ้น ต่างก็พึ่งพิงกันและกัน เพราะเธอเองก็เหมือนจะยึดเหนี่ยวมันเพื่อให้คลายความกังวลใจลงเช่นกัน ถ้าฝนตกคงต้องหยุดพักที่ไร่ก่อน เธอบอกคนขับรถ ซึ่งอีกฝ่ายก็เงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเบาๆ หลังจากอยู่ๆ รถตู้ก็กระตุก สองถึงสาม ครั้ง คงไม่ทันแล้วล่ะครับ ฮะ อะอะไร อะไรนะจ๊ะ รถเป็นอะไร กัญญานันท์ถามขึ้นเมื่อในที่สุดรถก็ดับลง ทางขึ้นภูตรงจุดนี้มีต้นไม้สูงใหญ่ทั้งสองข้าง ไม่อันตรายเท่าทางข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลที่ด้านหนึ่งเป็นเหว แม้ไม่สูงนัก เพียงประมาณ ห้าหก เมตร แต่ก็เคยเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน จนต้องสูญเสียเสาหลักของไร่ภูศรีจันทร์มาแล้ว ขอผมลงไปดูหน่อยนะครับ เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร สมชายบอกกับหญิงสาวเบาๆ น้ำเสียงของอีกฝ่าย ดูนิ่ง ราบเรียบ ไม่ตื่นตกใจกับเรื่องนี้ อาจเพราะเคยชินที่รถมักจะเสียบ่อยๆ แต่รถคันนี้เป็นรถใหม่ที่เปรมินเพิ่งซื้อมาให้ใช้สำหรับคนบนภูโดยเฉพาะ หลังจากที่เธอมาอยู่ ไม่น่าจะมีปัญหาเร็วขนาดนี้ คนไม่รู้เรื่องรถคิดไปเรื่อยเปื่อย ปล่อยให้คนขับรถเช็คสภาพเครื่องยนต์ไป ส่วนเธอก้มลงคุยกับเจ้าตัวที่อยู่ในอ้อมแขน เราจะไปถึงไร่ก่อนฝนตกไหมมอมแมม เจ้ามอมแมมเงยหน้าขึ้นมาเห่ากับเธอ แหงนหน้ามองเหมือนจะให้เธอพูดต่อ แล้วถ้าเราไปเจอเขาจะทำยังไงดีล่ะ เธอเกรงว่าหากลงไปพักหลบฝนที่ไร่ แล้วจะเจอชายหนุ่มเข้า แม้จะบอกตัวเองว่าเธอแค่จะไปค้างคืนเพื่อสอนรำ ส่วนเขาก็ยังมีอีกสองสาวรออยู่บนภู ขณะมัวแต่ก้มหน้าครุ่นคิดและมองหน้าสุนัขแสนซน อยู่ๆเสียงประตูรถก็เปิดออก กัญญานันท์เงยหน้าขึ้นทันที เมื่อเห็นคนที่ยืนยิ้มมุมปากด้วยท่าทางน่ากลัว ก็รู้สึกตะหงิดใจแปลกๆ มีอะไรเหรอสมชาย พร้อมกับที่เธอถาม เจ้ามอมแมม ก็ทั้งเห่า ทั้งขู่ คนที่เริ่มก้าวขึ้นมาบนรถ ร่างบอบบาง ผงะถอย จนหลังติดกระจกอีกด้าน ขึ้นมาบนนี้ทำไม ตกลง รถเป็นอะไรกันแน่ รถน่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ไม่เป็นอะไร ก็รีบขับไปเถอะ ฝนใกล้จะตกแล้วเห็นไหม กัญญานันท์พยายามข่มใจสั่งไปเสียงเรียบ แต่อีกฝ่ายยังยิ้มให้อย่างน่ากลัว พร้อมกับขยับเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆ ฝนตกก็ดีนะสิครับ ดียังไง เพราะฝนตกรถก็ขับต่อไปไม่ได้ มันอันตรายครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ตก นายควรจะรีบขับไปที่ไร่เร็วๆ ไปสิ สมชาย หญิงสาวเสียงแข็งขึ้น ในขณะที่เจ้ามอมแมมเห่าเสียงลั่น ขู่คนที่บุกรุกอย่างไม่ยอมให้เข้าใกล้นายของตนได้ ทว่าร่างหนาของสมชายก็ขยับมานั่งบนเบาะเดียวกับเธอในรถตู้ ฉันสั่งไม่ได้ยินหรือไง ไม่ทันแล้วล่ะครับ ขับลงไปก็ยังไม่ถึงไร่ แถมข้างหน้ายังมีเหวอีก ผมว่ารอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยไปต่อดีกว่าครับ ระหว่างนั้นก็ออกไป ออกไปนะ เธอเอ่ยเสียงเข้ม ทว่าด้วยความกลัวจึงราวกับกระซิบ เมื่ออีกฝ่ายยื่นมือมาจับแขนเรียวสวย แล้วสูดปากทันที ด้วยท่าทางกระริมกระเรีย กัญญานันท์พยายามสะบัดมือ แต่ไม่หลุด สุนัขของเธอก็พยายามเห่าขู่ไม่หยุด เนื้อนิ่ม ตัวหอมอย่างนี้นี่เอง มิน่านายถึงหลงหัวปักหัวปั๊ม แต่เอ๊ะ ทั้งๆที่หลงก็ยังมีคนอื่นอีก คุณนี่น่าสงสารจริงๆ เหงาไหมครับผม คนถาม ถามด้วยตาวาววาบ กัญญานันท์ขนลุกด้วยความหวาดหวั่น เธอเคยรับรู้ถึงความรู้สึกน่าขนลุกได้จากคนตรงหน้า แต่ไม่คิดว่าเขาจะมีความคิดชั่วร้ายถึงขั้นนี้ ทั้งยังไม่คิดว่าเขาจะรู้เห็นในเรื่องส่วนตัวของเจ้านายมากขนาดนี้ อย่า อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปให้พ้น กัญญานันท์อุ้มเจ้าหม่อมแมมด้วยมือข้างเดียว เพื่อปัดและตีมือที่จับเธอแน่นพลวัน นี่ผมอยากช่วยคุณนะครับ ไม่อยากให้คุณเหงา มาเถอะนาได้ลองแล้วจะติดใจ อาจจะลืมนาย แล้วร้องเรียกหาผมทุกคืนเลยก็ได้ โอ๊ย คนที่กำลังได้ใจร้องออกมา เนื่องจากถูกเจ้าตัวอ้วนบนตักหญิงสาว กระโดดงับเข้าที่แขน แบบไม่ยอมปล่อย สมชายจึงหันไปวุ่นวายทุบตี เพื่อง้างปากของมอมแมมให้ปล่อยตนเอง กัญญานันท์ตกใจไม่คิดว่าเจ้าหมาแสนซนจะกล้าทำถึงขนาดนั้น ไปโดนประตูเต็มแรง จนมันร้องเองแล้วปล่อยเขี้ยวออก ก่อนที่ร่างหนาของสมชายจะกระโจนมาหาหญิงสาว ดึงโทรศัพท์ของเธอ แล้วขว้างไปใส่ร่างอ้วนของสุนัขอีกครั้ง จนมันครางตัวสั่น มอมแมม กัญญานันท์ตกใจจะขยับตัวไปดูสุนัขของตน ทว่าอีกคนขวางเอาไว้ แล้วกดไหล่หญิงสาวจนหลังและหัวกระแทกกับกระจกด้านข้าง พร้อมทั้งโถมร่างมาหา แต่ถูกมือบาง ตบตีผลักไสไม่หยุด ไม่ยอมให้สมชายแตะตัวได้มากไปกว่านี้ แถมยังยกเท้าขึ้นมายันอีกด้วย เพราะเธอใส่กางเกงขายาวอยู่ จึงค่อนข้างจะสะดวก ทำเอาคนที่โดนต่อต้านอย่างรุนแรง หงุดหงิดขึ้นมา เอ้ย อีนี่ อยากเจ็บตัวหรือไงมึง มือหนาตบเข้าไปที่ใบหน้าสวยหวานไปหนึ่งครั้งจนหันไปแนบกระจกแต่เท้าเล็กที่ใส่ส้นสูงสูงหนึ่งนิ้วก็ยังยันไปที่ขาของอีกฝ่ายอย่างแรงจนร่างหนาผงะน้อยอยู่นิ่งๆไม่เจ็บตัวไม่ชอบชอบแบบแรงๆใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดให้สมชายเริ่มเลือดขึ้นหน้าท้าโถมตัวไปจิกผมสลวยแน่นมือหนึ่งก็อัดเข้าไปที่ท้องของร่างบอบบางอย่างแรงจนอีกฝ่ายตัวงอเป็นกุ้งเมื่อหญิงสาวดูเหมือนจะสิ้นฤทธิ์เขาก็ยิ้มมุมปากดึงผมยาวขึ้นมาให้หน้าสวยหวานราวนางฟ้าลอยเด่นเพื่อจะจูบปากอิ่มสีสวยทว่าแสงวาบของไฟหน้ารถที่แวบเข้ามาจากปลายหางตาทำให้สมชายผงกเวลานี้ฟ้ามืดมนเมฆลอยต่ำฝนน่าจะตกลงมาอีกไม่กี่นาทีไม่แปลกที่หากมีคนขับรถขึ้นภูจะต้องเปิดไฟเพื่อความสะดวกปลอดภัยเขาปล่อยหญิงสาวลงทันทีแต่ไม่ลืมอัดหมัดเข้าไปที่ท้องอีกฝ่ายซ้ำอีกสองครั้งเพื่อปิดปากให้เงียบไม่สามารถร้องให้ใครช่วยได้แล้วถอยออกมาเหลือบมองหมาตัวน้อยที่นอนนิ่งคลางเบาๆข้างประตูดูแล้วคงไม่เห่าออกมาตอนนี้แน่นอนก่อนจะปิดประตูลงเมื่อมั่นใจว่าเสียงเบาๆในรถไม่มีทางเล็ดลอดออกไปให้ใครได้ยินแน่แล้วพยายามจัดเสื้อผ้าของตนก่อนจะไปยืนก้มอยู่หน้ารถเพื่อเปิดฝาด้านหน้าทิ้งไว้ รถที่แล่นผ่านมาหยุดนิ่งห่างออกไปประมาณ สองถึงสาม เมตรก่อนที่กระจกประตูด้านคนขับจะเลื่อนลงใบหน้าหล่อคมคายของเจ้าของไร่หนุ่มชะโงกออกมามองรถตู้ของบ้านบนภูด้วยความแปลกใจก่อนจะร้องถามคนขับของตนรถเป็นอะไรสมชายผมจะลงไปซื้อของสดมาไว้ตามที่นายหญิงสั่งนะครับแต่ว่ารถมันกระตุกกระตุกแล้วก็ดับไปเสียก่อนกำลังดูอยู่ครับว่าเป็นอะไรงั้นหรือเปรมินพยักหน้ารับแล้วมองท้องฟ้าก่อนจะหันมาถามคนขับรถอีกครั้งฝนใกล้ตกแล้วฉันว่านายขึ้นรถไปกับฉันก่อนไหมอย่าดีกว่าครับแต่ถ้านายไม่ว่าอะไรผมขอให้นายโทรให้ช่างในไร่ขึ้นมาดูให้หน่อยได้ไหมครับหรือไม่ก็เอารถขึ้นมาลากลงไปผมไม่อยากทิ้งรถไว้อย่างนี้นะครับแน่ใจหรือถ้าฝนตกหนักล่ะผมรอจนฝนหยุดก็ได้ครับนายงั้นก็ตามใจเดี๋ยวฉันโทรบอกที่ไร่ให้ก็แล้วกันเปรมินบอกแล้วก็เหลือบตามองเข้าไปในรถเล็กน้อยแต่ด้วยกระจกสีเข้มทั้งยังมีม่านกันแสงปิดอยู่ด้วยเขาจึงไม่ได้สังเกตอะไรมากมายชายหนุ่มปิดกระจกขณะที่คนที่นั่งมาด้วยเอ่ยถามแล้วก็พูดคุยโต้ตอบพร้อมกับขับรถออกไปจากตรงนั้น สมชายรอจนท้ายรถเจ้านายลับหายไป จึงวนกลับมาที่ประตูด้านข้างอีกครั้ง เขาไม่กลัวว่าความจะแตกหลังจากทำอะไรลงไปแล้ว เพราะมั่นใจว่านายหญิงของเขาคนนี้ค่อนข้างเก็บตัว เงียบและไม่พูดไม่จา ขู่นิดหน่อยก็คงไม่กล้าบอกสามีตัวเอง แถมเขายังรู้มาด้วยว่านายหญิงก็เป็นลูกเจ้าลูกนายเหมือนเหมือนกับเจ้านาย คนพวกนี้มักหน้าบาง สมชายเชื่อว่านายหญิงก็เป็นแบบนั้น ขี้คร้านนอนกับเขาไปแล้ว อาจจะติดใจก็ได้ ใครจะรู้ ส่วนตัวเขานะหรือ สะดุดตาสะดุดใจความสวยหวาน ตั้งแต่วันแรกที่เห็น เดินผ่านที หอมจนตัวเขาขึงขังทั้งตัว แทบยั้งมือยั้งใจไม่อยู่ ก็หลายครั้ง ทั้งยังทนอยู่ได้ เพราะได้ปลดปล่อยกับเพน ไม่อย่างนั้นคงปีนหา ตั้งแต่เห็นเจ้านายไม่กลับมานอนกับเมียแล้ว พอเขาวางแผนจะเข้าหา นายก็ดันกลับมา แถมกลับมาทียังไม่ยอมเว้นว่าง ปล่อยเมียห่างกาย โอกาสงามๆ นานทีจะได้อยู่กับนายหญิงตามลำพังอย่างนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ แถมช่วงนี้นายมีผู้หญิงตามเกาะแกะถึงบนภู เหมาะที่เขาจะเข้ามาเสียบ ผู้หญิงอารมณ์เปรียว แถมยังน้อยใจผัว เล้าโลมนิดหน่อย ก็คงตามน้ำ เมียนายเขาก็ไม่สนหรอก อยากได้สิอย่าง เจ้านายอาจจะกำลังอยากโละทิ้งด้วยซ้ำ เขาช่วยเสงต่อก็บุญเท่าไหร่แล้ว สมชายคิดเข้าข้างตัวเอง ขณะที่กำลังคิดอย่างย่ามใจ ก็กดรีโมทที่ล็อกประตูไว้ออก แล้วเลื่อนประตูรถตู้ ทว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากเปิดประตูออกก็คือ ร่มคันใหญ่ฟาดมาที่หน้าเขาอย่างแรงไม่ยั้ง เฮ้ย ยังไม่หมดฤทธิ์อีกหรือวะ สมชายได้แค่บ่นโวยวาย แล้วผงะหนี ร่มที่ตีกระหน่ำไม่หยุด ฟาดแต่ละทีเหมือนจะเอาให้หัวเขาแตก จนถอยไปโดนหินก้อนใหญ่ หงายหลัง ล้มกลิ้งลงเนินถนน ไปกระแทกต้นไม้ใหญ่อย่างจัง โอ๊ย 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 จะไปไหนวะ คนที่โดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว น่วมไปหมด แต่ยังไม่วาย รีบลากสังขาร ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าคนร่างบาง อุ้มสุนัขตัวอ้วน ออกมาจากรถ แล้ววิ่งหนีไป กัญญานันท์วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต แต่ด้วยรองเท้าที่สูงหนึ่งนิ้ว ทำให้ไม่ค่อยสมดุลนัก เมื่อวิ่งบนเขาที่ลาดชัน เธอเลือกหนีเข้าป่าแทนที่จะวิ่งไปตามถนน แม้ว่าเจ้ามอมแมมจะหนัก และยังเจ็บช่วงท้องอยู่ ก็ยังกัดฟันทนวิ่งต่อไป ไม่ยอมหยุด เสียงฟ้าร้องคำรามลั่นไปทั่วบริเวณ แล้วสายฝนก็เริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก หญิงสาวมองไปรอบด้านและข้างหลัง รู้ว่าสมชายคงกำลังวิ่งตามเธอมาแน่ จึงไม่สามารถชะลอฝีเท้าหรือเกรงกลัวต่อฟ้าฝนได้ ในใจ คิดเพียงว่าต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ต้องวิ่งให้ไกลที่สุด จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โอกาสในวิกฤต ในนิยายเสียงเรื่อง เพลิงภูหมอก อย่าลืมกดติดตาม และโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ